สวัสดีค่ะ วัดนี่เป็นศูนย์รวมเท่าที่เข้าใจกันแล้วนะคะ มีกิจกรรมใครอยากทำอะไรเผยแพร่ยังไง ซ้อมดนตรีไทยนะซ้อมรำได้ทุกอย่างเลย สามารถที่จะ มาเรียนขอพระอาจารย์ และก็ใช้สถานที่ที่นี่กันได้ เพราะว่าสะดวกสบายนะคะ แล้วก็รู้จักกันทุกคน และมาในวันนี้ก็เนื่องจากว่าทราบว่าคุณครูที่สอนดนตรีไทยนะคะของชมรมดนตรีไทยในราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ ได้คุณครูใหม่ก็เลยอยากที่จะมา เรียนถามท่านนะคะว่า ให้แนะนำตัวนิดนึงนะคะเราจะได้รู้จักกับท่านและถ้าเผื่อว่ามีใครสนใจ อยากที่จะสอบถามหรือมาเรียนดนตรีไทยนะคะที่วัด ก็สามารถที่จะมาได้และก็ทราบได้ว่า ถึงแม้ว่าจะเคยเล่นหรือไม่เคยหรืออะไรอย่างไรก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ตรงนี้หรือต่อยอดกันได้ ในห้องตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ของทางวัดนะคะจะเห็นว่ามีอะไรหลากหลาย มากเลย แต่ตอนนี้ที่ มีกิจกรรมก็คือว่า คุณดานะคะได้มาใช้สถานที่ตรงนี้ และเดี๋ยวเราจะสอบถามกันนะคะว่าเป็นกิจกรรมทำอะไรอย่างไร เราไปสวัสดีคุณดาก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณดาค่ะ แล้วก็ เคยมีร้านอยู่อัมสเตอร์ดัม
ค่ะ
พอดีตอนนี้มีเวลาที่เข้ามาในวัดเพื่อมาเป็นจิตอาสาค่ะ ในเรื่องที่จะสอน basic การนวดไทยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาที่วัดนะคะ ก็คือทุกวันอาทิตย์ นะคะจะมาเริ่มตั้งแต่บ่าย 2ถึง5 โมงเย็นถ้าใครต้องการที่อยากจะเรียนในขั้นพื้นฐานนวดไทยเพื่อเอาไปปรับใช้ในกับชีวิตประจำวันของเรากับครอบครัวได้นะคะ ก็คือ basic นี้ก็คือแค่ในขั้นพื้นฐาน แต่ถ้าสมมุติว่าใครสนใจอยาก upskill ก็มีคอร์สให้เลือก มีทั้งเรียนทั้งขั้นพื้นฐานนวดไทย upskill ซึ่งจะมีความรู้ศาสตร์ซึ่งสูงขึ้นไปอีกในลักษณะว่ามีเอา anatomy หรือ chiropractor เข้ามา mix ใช้ในการนวดไทยให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีนี้ก็คือว่า ในเดือนธันวาเนี่ยจะถึงนี้มีการจัดเวิร์กช็อปขึ้นมา ก็จะมีเทรนเนอร์4คน แล้วก็มีครูพี่เลี้ยงเยอะในการจัดครั้งนี้เพื่อเป็นครั้งแรกที่วัด ปกติเราจะจัดเวิร์กช็อปที่ซาวหรือเราที่อัมสเตอร์ดัม แต่ทีนี้มาย้ายมาจัดที่วัดเพื่อจะเป็นในการรู้เพิ่มเติมในการรู้กว้างขวางขึ้นไปให้กับ คนไทยแล้วก็คนเนเธอร์แลนด์รวมกันคือไม่เฉพาะคนไทยนะคะ ในเอกสารที่ต้องเรียนในคอร์ส
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวขอเบรกหน่อย <laughs> โอ้ยคุณครู
<laughs> ยาวเลยเพราะว่าพูดเพล
พลังเยอะมาก <laughs> เป็นยังไงคะสนใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าคอร์สนวดตรงนี้เป็นอะไรยังไงนะขอเบรก
เลย
พลังเยอะจริงๆดูซิเวลานวดคนเนี่ยเราก็ต้องมีพลังใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราไป
<laughs> ได้ค่ะ
รับฟังนะคะว่าข้อมูลอะไรที่ครูดาจะมีอะไรยังไงคะ
เป็นยังไง พอเข้ามาทางวัดนะคะจะเข้ามาข้างหน้าแล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ตรงนี้นะคะก็จะเข้ามาทุกวันอาทิตย์ตอนนะก็เข้ามาก็จะเห็นเลยก็จะมีเอกสารให้ดูนะคะ เอกสารก็จะเกี่ยวกับการ มันจะมี ให้ดูเป็นภาษาไทย และก็ภาษาอังกฤษซึ่งจะเป็นสำหรับ คนที่ คนดัตช์บ้านนี้หรืออะไรที่เขาอ่านภาษาอังกฤษได้ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปนิดนึงก็จะมีตัวโลโก้ของบริษัทว่าเอ๊ะทำไมถึงมีโลโก้มาออกก็คือจะมีถ้าสมมุติว่าใครเรียนเข้าคอร์สหรือมาเวิร์กช็อปก็จะได้ใบประกาศแบบนี้นะคะ ใบประกาศซึ่ง belong ทางยุโรปก็คือจาก BBL ROC ที่ครูจบมาคือมาฝึกงานได้ก็คือสามารถออกใบนี้ให้ได้ซึ่ง belong อยู่ในยุโรปนะคะใบประกาศอันนี้ ก็ มีขณะนี้ถ้าสมมุติว่าในศาสตร์การเรียนยังไงความรู้เพิ่มเติม up skill เราก็จะมีลักษณะ anatomy ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีโครงสร้างของร่างกายมนุษย์คือเขาเรียกวิภาคศาสตร์เราก็เอาจะมีความรู้มาเสริมในการนวดไทยให้สูงเลเวลขึ้นไปอีกเพื่อที่จะมีความรู้ในด้านการนวด ก็อันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวานะคะก็จะมีการกรอกข้อความหรืออะไรอย่างนี้ก็จะมีรายละเอียดในการอ่านเป็นภาษาอังกฤษค่อนข้างนิดนึงเพราะว่าการเรียนครั้งนี้อาจจะมี ยุโรป European มาเรียนด้วยประมาณนี้นะคะ ก็คือการ train ก็จะเป็นเก้าอี้แบบนี้นะคะที่จะเป็น basic การนวดหลังบ่าไหล่เฉยๆแต่ในการขั้นตอนการเข้าคอร์สก็จะมี เรียนที่อัมสเตอร์ดัมค่ะ เรียนที่อัมสเตอร์ดัมถ้าเรียนเป็นคอร์สนะคะก็จะมีคอร์สใน สองคอร์สก็คือจะมีคอร์สสั้นก็ประมาณ2วันกับคอร์ส20ชั่วโมงเราจะเรียนเป็นอาทิตย์ก็ประมาณเดือนหนึ่ง4อาทิตย์จบค่ะก็มีใบประกาศให้อันนี้คือ รูปแบบในการเรียนการนวดไทย upskill เราเนาะว่าให้มันยังไงก็คือ หวังว่าสนใจเนาะถ้าสนใจมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งที่วัดนะคะก็คือจะมีคอนเซ็ปต์แบบนี้เดินเข้ามาก็จะเป็นประตูแล้วเห็นประมาณนี้เลยนะคะ
แล้วอยู่ตรงนี้วันอาทิตย์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตอนนี้ก็เริ่มจากฉันเพลเสร็จก็คือ เที่ยงลงไปหาประมาณ4 โมงก็หมดเวลา ที่จะเรียนเพิ่มเติมใครอยากมาเรียนก็จะเรียนเริ่มต้นจากที่เป็นเก้าอี้ก่อน ถัดไปถ้าใครอยากจะเรียนเป็นคอร์สก็แนะนำว่าเข้าสอบถามได้ตามที่อยู่ในใบ ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะก็จะมีที่อยู่มีอีเมลมีเบอร์โทรติดตามว่าอยากจะเรียนคอร์สไหนแล้วก็หลังจากเรียนจบเราก็มีสถานที่ให้ทำงานได้ก็คือมีร้านที่อัมสเตอร์ดัมค่ะตอนนี้รับรองจาก พี่ดาสอนนี่ก็คือประมาณ3 ล้านนะคะก็จะมีร้าน สายทองร้านไทยสมายนะคะที่ใครสนใจอยากทำงาน ร้านต้นโพ ร้านซิ้วไทยซึ่งต้องการพนักงานอยู่เยอะทางนั้นนะถ้าใครอยากจะเรียนเป็นอาชีพก็สามารถ เรียนได้ในคอร์สยาวมันจะมี2คอร์สนะคะคอร์สสั้นกับคอร์สยาวแต่ basic นี่คือไม่ได้คิดค่าเรียนนะคะ <laughs> ก็คือเป็นจิตอาสามาสอนที่วัดให้ฟรีถ้าใครสนใจที่อยากจะมาจอยในการนวด basic หรืออะไรทุกวันอาทิตย์ก็เรียนเชิญ
บอกพระช่วยมาเป็นนางแบบให้แป๊บหนึ่ง
เนี่ยดังไหมคุณปริยาฟังนี่
แป๊บหนึ่งแล้วเธอสิไม่ยอมลุก
ฟังนี่
ไม่ยอมลุก
เลยนะเนี่ย
ฟังซะก่อนดังคลิกคลิกคลิกมันกล้ามเนื้อมันติดเนี่ย
นะคะถ้าเผื่อว่าท่านใดมาวัดถวายเพลหรืออาจจะมาถวายสังฆทานหรือมา
เยี่ยม
วันอาทิตย์
ทำกิจกรรมอะไรที่วัดวันอาทิตย์ค่ะ ก็แวะมาที่ห้องอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ
โอ้ ดี อันนี้คนมีอาการจริงๆนะไม่ใช่มาเป็นสร้างภาพอย่างเดียวนะ
เจอกับ คุณดา
ไม่ใช่
<laughs> ราคาไม่
ไม่ได้เสีย
ไม่ได้คิด
กำหนดนะคะแล้วแต่ศรัทธาค่ะ
ใส่พานสวยวะ